หยุดก่อนอย่าคิดนานเดี๋ยวไม่ทันเขาเหลือเพียง6แปลงสุดท้ายเนื้อที่เริ่มต้น150ตารางวาราคาเพียง 295,000 บาทที่ดินวิวเขาสวยๆบรรยากาศดีๆติดถนนหลวงมองเห็นวิวเขาแบบนี้มีเพื่อนบ้านล้อมรอบจะรีบจองหรือจะช้าคิดเอานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะที่บ้านสวนชมฟ้าน้องแสงนั่นเองนะคะตอนนี้เหลือเพียง6แปลงสุดท้ายแล้ววันนี้โอจะพาทุกคนนะคะมาอัปเดตชมในเรื่องของถนนหนทางที่เราเริ่มปั้นเสร็จนะคะเกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเรามองเป็นเปอร์เซ็นต์น่าจะประมาณ 90% ตอนนี้โอมายืนอยู่บนถนนแล้วนะนี่คือถนนสาธารณะที่เราจะยกให้ในอนาคตมีความกว้างถึง6เมตรค่ะทุกคนที่ดินสวยๆนะคะอยู่ติดริมถนนหมายเลข 4008 ราคาเริ่มต้นนะคะเนื้อที่150ตารางวาคือ 295,000 บาทเองนะคะขณะนี้เราเหลือแค่6แปลงสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยนะคะมองเห็นวิวเขาชัดๆนะคะส่วนไฟฟ้าและประปาจะอยู่ต้นทางนะคะทุกคนสามารถมาอยู่มาสร้างบ้านอาศัยอยู่นะคะสามารถขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาได้เลยนะคะส่วนถนนตรงนี้เราจะเทเป็นหินลูกรังให้เรียกได้ว่าทุกคนเข้าออกแบบสะดวกสบายแบบสุดๆเลยนะคะถนนเสร็จแล้วจะกลัวอะไรอีกคะน้ำไฟก็อยู่ตรงนี้แล้วนะที่เหลืออยู่6แปลงนะคะทุกคนจะมี200ตารางวา3แปลง1ไร่อีก1แปลงละ150ตารางวาตอนนี้เราปรับผังใหม่ เอาเป็นว่าทุกอย่างต่อจากนี้คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแปลงจำนวนเนื้อที่ราคาคือคงตามนี้ไปก่อนแต่เรื่องราคามีการปรับเปลี่ยนเพิ่มไปเรื่อยๆตามการพัฒนาของพื้นที่ตรงนี้นะคะบรรยากาศล้อมรอบทุกคนน่าอยู่มากๆเลยเห็นไหมมีเพื่อนบ้านนะคะนี่ซ้ายขวาขวาซ้ายมีเต็มไปหมดเลยนะคะ เนื้อที่150ตารางวาราคานะคะ 295,000 บาทถ้าจองตอนนี้เราขุดบ่อให้ถมดินให้เพราะว่าตอนนี้เราทำถนนนะคะสูงขึ้นมาเลยสูงมากเลยนะคะและเราก็จะขุดบ่อถมดินให้เพื่อทุกคนได้เข้ามาพักอาศัย ลงสิ่งปลูกสร้างที่พักหรือจะปลูกต้นไม้จะทำสวนคือสามารถทำได้เลยอย่าง200ตารางวาเรามีอยู่3แปลงราคานะคะเนื้อที่200ตารางวาเนี่ย 390,000 บาทรวมค่าโอนรวมภาษีรวมค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยเอาง่ายๆตรงนี้ราคาเริ่มต้นคือจะเป็นราคาตกตารางวาละ 1,950 บาทเท่านั้นเอง แปลงแรกแปลงหน้านะคะ ซึ่งก็จะราคาสูงนิดนึงต้องแลกด้วยนะคะทำเลติดถนนถึง2ด้านนะคะขุดบ่อถมดินให้เหมือนกัน ราคา 1,390,000 บาท แปลงเดียว1ไร่นะคะค้าขายได้อยู่อาศัยได้เปิดรีสอร์ทเปิดคาเฟ่จะเปิดร้านอาหารคือได้หมดเลย ซึ่งทำเลดีมากๆแถวนี้ถ้าแบบนี้นะ ราคา2ล้านอัพ อันนี้โอกล้าพูดได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวทุกคนก็ถามทำไมไม่ซื้อไว้เอง ไม่มีตังค์ซื้อค่ะ โอเป็นแค่นายหน้ากิน 3% โอจะเอาอะไรมาซื้อ ถูกไหมคะ ที่นี่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก จากตรงนี้เราไปเขาใหญ่นะคะ ทางขึ้นเขาใหญ่ทางฝั่งปราจีนจะห่างกันแค่ประมาณขับรถไปไม่ถึง10นาทีก็ถึงนะคะ มาจากตัวเมืองก็ใกล้ค่ะ ตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่ตลาดก็อยู่ตรงนี้ใกล้ๆนี้นะคะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆเลยเห็นรถผ่านไปผ่านมาเยอะไหมเยอะมากๆเลยนะ เอาเป็นว่าทุกคนรีบเลยนะ ตอนนี้เหลือแค่6แปลงสุดท้ายหมดแล้วหมดเลยที่ดินราคาแบบนี้วิวแบบนี้นะคะ ไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะ วันนี้เข้ามาพบมาเจอแล้วทุกคนรีบมาดูกันโฉนดคูแดงปะเดี๋ยวพาชมบรรยากาศที่เรานะคะ ได้มีการพัฒนาในเรื่องของถนน ตอนนี้ปั้นขึ้นมาสวยมากสูงมากๆเลยทุกคนไปดูกันค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้โอพร้อมจะพาชม ที่ดินแปลงนี้แปลงนั้นแปลงนู้นเรียบร้อยแล้วนะมีเหลือแค่6แปลงค่ะนะวันนี้คือพามาอัปเดตในเรื่องของการทำถนนแล้วนะคะ นี่คือถนนหมายเลข 4008 เราเหลือแค่6แปลงสุดท้ายรีบมาจับมาจองกันถูกจริงค่ะตอนนี้ปรับผังปรับโครงการใหม่นะคะซึ่งยังจะได้ในราคาเดิมถ้าโครงการนี้เสร็จแล้วราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเนาะ150 ตารางวาเริ่มต้นเพียงแค่ 295,000 บาท200 ตารางวา 390,000 บาทซื้อตอนนี้ขุดบ่อถมดินให้ติดถนนแบบนี้มีแปลงเดียวเนื้อที่1ไร่ราคา 1,390,000 บาทนี่คือพื้นที่บริเวณทั้งหมดโครงการนี้มีชื่อว่าบ้านสวนชมฟ้าหนองแสงนะคะซึ่งทั้งหมดภายในโครงการเนี่ยเนื้อที่ประมาณ6ไร่ตอนนี้ก็มีรถแมคโครมีทีมงานของเรานะคะยังทำงานกันอยู่พื้นที่ตรงนี้สวยมากทุกคนมองเห็นวิวเขาไหมนี่เลยค่ะเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆห่างจากถนนหมายเลข3288เพียง 1.2 กิโลเมตรนะคะหรือเราจะมาจากถนนหมายเลข3239 6.7 กิโลเมตรนะคะนี่ ห่างจากลาวินโฮมคาเฟ่เพียงแค่ 5.4 กิโลเมตรนะคะทางขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จากตรงนี้ประมาณ12 กิโลก็ประมาณ10 กว่านาทีก็ถึงที่ดินรูปแปลงสวยทุกแปลงค่ะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะทุกแปลงเพราะว่าถนนจะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะคะเราจะปั้นถนนนู่นถนนอยู่นี้เดี๋ยวพาไปดูด้านล่างนะคะนี่ แปลงแรกก็คือเป็นแปลงเนื้อที่1ไร่ราคาก็จะสูงกว่าเพื่อนเพราะว่าติดถนนด้วยเนาะถนนด้านหน้าฝั่งนี้ด้วยแล้วก็ด้านข้างด้วยถมดินให้ขุดบ่อให้จองตอนนี้ไม่ผิดหวังเลยราคานี้เรารวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ10 เมตรนะคะที่นี่นะคะทุกคน เป็นพื้นที่ที่ราคานอกจากถูกแล้วอยู่ในแหล่งชุมชนเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆห่างจากวัดหนองหัวลิงประมาณ 1.4 กิโลเมตรห่างจากอบต.หนองแสง 1.9 กิโลเมตรเองนะคะ นี่หรือใครที่จะมาจากฟิวเจอร์พาร์คนะคะจะห่างกันประมาณ 89 กิโลเมตรจากอนุสาวรีย์ก็ประมาณ 120 กิโลเมตรนะคะ เดิมๆตรงนี้เราขายแบบยกแปลงเนาะแต่ว่าด้วยเจ้าของเองอยากจะแบ่งขายเป็นแปลงเล็กแปลงน้อยนะคะอยากให้แบบ FC ของโอเนี่ยได้ของดีราคาถูกเหมาะสมกับพื้นที่บริเวณตรงนี้ก็เลยตัดสินใจแบ่งขาย 150 ตารางวา 295,000 บาท 200 ตารางวา 390,000 บาทราคานี้เฉลี่ยตกตารางวาละ 1,950 บาทเรารวมค่าโอนรวมภาษีให้ทั้งหมดเลยโฉนดคุดแดงนะคะพื้นที่ตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่วันนี้โอพามาดูในเรื่องของการเริ่มปั้นถนนแล้วทุกคนจะได้เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่าถนนของเรานะคะมีความกว้างถึง 6 เมตรแล้วก็สูงประมาณไหนเดี๋ยวเรา จะพาไปชมเรื่อยๆเนาะตอนนี้โอยังยืนอยู่ในตำแหน่งแปลง ที่ 1 หรือว่าเนื้อที่ 1 ไร่ค่ะนี่สวยไหม พื้นที่ 1 ไร่เนี่ยเอาจริงๆแล้วจะได้หน้ากว้างติดถนนประมาณ 22 เมตรนะคะส่วนความลึกก็ประมาณ 67-68 เมตรนะคะอยู่ตรงนี้ นี่เลยค่ะ อันนี้1ไร่ <laughs> ยาวมากเลยทุกคน ซื้อไว้เถอะไม่ผิดหวังนะคะราคาแบบนี้ไม่ใช่หาได้นะแถวนี้ไม่มีแล้ว ที่เขาขายกันไร่นึงริมถนนเนี่ย 2-3 ล้านทั้งนั้นเลยนะคะแต่ของเราขายเพียง 1,390,000 บาทของโอเนี่ยเน้นขายถูกขายไวนะคะมาไวมาคือมาไวไปไวทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นใครที่แบบอิดออดรอจะนู่นจะนี่ก่อนก็อาจจะไม่ทันได้มาเป็นเจ้าของอย่างแน่นอนนะคะ นี่เลยค่ะอันนี้คือถนนที่เรากำลัง ปั้นขึ้นมาวันนี้ก็คือแมคโครทำแล้วเกือบจะจบแล้วถ้าเราจะเทียบก็ประมาณ 90% ได้นะคะเนี่ย ความสูงก็ประมาณเมตรหนึ่งนะคะเราก็ทำไว้ให้แบบ ให้ทุกคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้มีความสะดวกสบายเข้าออกแบบถนนกว้างถึง6 เมตรเลยนะคะ พื้นที่แต่ละแปลงก็คืออยู่ตรงนี้นะคะตอนนี้ที่เรายังว่างอยู่คือมีแปลงที่1ก็4 5 6 7 8ใช่ค่ะแปลงที่2 3 9ไปแล้วเนาะนี่ วิวเขาสวยมากนะคะทุกคนบรรยากาศก็ดีแสนจะดีเลยโอพาทุกคนชมตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะขึ้นไปยืนบนถนนว่าทุกคนจะได้รู้สภาพบรรยากาศจะได้มองเห็นตรงนี้นะคะทุกคนรีบมาจับมาจองเหอะเป็นที่ดินที่คือห่างจากตัวเมืองนครนายกเลยห่างกันประมาณ14 กิโลเมตรนั่นแปลว่าในเมืองนครนายกจะมีทุกสิ่งอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสถานีตำรวจตลาดสถานที่ราชการต่างๆ10 กว่าโลเองนะคะ นี่ตลาดโรงเกลือห่างจากตรงนี้ประมาณ14 กิโลเมตรนะคะตลาดสดนครนายก13 กิโลเมตรโรงพยาบาลปากพลีห่างจากตรงนี้11 กิโลเมตรนี่คือถนนเนาะ นี่มีเพื่อนบ้านล้อมรอบนะยืนอยู่ตรงนี้ได้ยินเสียงเพลงนะคะรู้สึกว่าไม่ได้แบบว่าขาดความอบอุ่นเลยอะทุกคน ห่างจากตลาดหนองชะอมนะคะ 9.7 กิโลเมตรตลาดริมทางก็ห่างกันประมาณ 9.7 กิโลเมตรเช่นกันแยกสามสาวใครที่จะมาจะแยกสามสาวก็จะห่างกัน16 กิโลเมตรจากแบบแยกศรีนาวาก็จะห่างกันประมาณ 9.7 กิโลเมตรนะคะ นี่ อันนี้คือพื้นที่แบบรวมๆนะแต่เรามาซื้อแค่แบบ200ตารางวามันก็จะประมาณอยู่ตรงนี้นะคะไอเรียนี้ไปเดี๋ยวพาไปดูนะคะลักษณะบรรยากาศของถนนที่อยู่ตรงนี้มีความกว้างถึง6เมตรแล้วเราถมประมาณไหนยังไงเดี๋ยวจะเทลูกรังทับข้างบนให้อีกทีหนึ่งนะคะทุกคนไปขึ้นไปชมข้างบนกันดีกว่านะจ๊ะไปกันเลยทุกคนค่ะตอนนี้ผมมายืนอยู่บนถนนเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือการปั้นถนนสาธารณะของเรานะคะมีความกว้างถึง6เมตรเลยถนนแบบนี้และเทียบกับที่ดินราคา150ตารางวา 295,000 บาทมันจะมีจริงเหรอแล้ววิวสวยขนาดนี้นะคะเมื่อสักครู่พาทุกคนยืนอยู่ข้างล่างมองมาที่ถนนตอนนี้เรามายืนอยู่บนถนนแล้วแต่แผนให้ทุกคนเห็นแบบ360องศาอย่าเพิ่งหมั่นไส้กันนะคะคือบุคลิกมันเป็นแบบนี้นะคะความตอแหลมันอยู่ในเส้นเลือดค่ะทุกคน ชมไปนะคะทุกคนนี่มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะมีน้ำมีไฟอยู่หน้าถนนนี่คือถนนที่โอพาดูคือถนนหมายเลข 4008 นะคะตรงนี้คือรถแมคโครโครงการของเราเป็นโครงการไม่ได้ยิ่งใหญ่อลังการนะแต่ใช้รถแมคโครใหม่กริบราคาหลักล้านมาขุดดินขุดทรายโปะแปะป่าให้ทุกคนนะคะใครที่ได้มาซื้อตรงนี้โชคดีนะคะทุกคนบอกได้เลยรถที่เราใช้เป็นรถใหม่เอี่ยมแกะกล่องออกมาจากศูนย์แล้วมาตั้งอยู่หน้างานแล้วทำเลยนะคะนี่คือภายในโครงการของเราก็อยู่ประมาณนี้นะคะแต่ละแปลงรูปแปลงสวยมากนะกว้างที่ถนนประมาณ25-30 เมตรนะคะเนื้อที่200ตารางวา 390,000 บาทเนื้อที่150ตารางวาราคา 295,000 บาทและแปลงหน้าแปลงแรกที่โอบอกไปเนาะ1ไร่ราคา 1,390,000 บาทรวมทุกอย่างให้แล้วนะคะจองตอนนี้ไม่ผิดหวังเลยค่ะทุกคนขุดบ่อถมดินให้พร้อมทำถนนหนทางเข้าออกสะดวกสบายนี่คือที่นาของเพื่อนบ้านนี่คือถนนของเพื่อนบ้านนะคะนี่ด้านในก็มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยนะแต่ไม่ใช่ในพื้นที่ของเรานะคะตอนนี้เราเหลือแค่6แปลงสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน150ตารางวา2แปลง200ตารางวา3แปลงละ1ไร่อีก1แปลงที่นี่ตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกเดินทางเข้าออกสะดวกสบายมากๆรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บจุบุจุบุโดยรวมของที่ดินทั้งหมดตรงนี้ก็ประมาณตามที่เราพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆราคาถูกๆและที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ